สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมราชชนนี ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และเสด็จสวรรคตในวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดี และความกตัญญูกตเวที ที่ชาวเทพศิรินทร์ทุกคนมีต่อสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี และเป็นสิ่งที่แสดงถึงเกียรติยศอันสูงสุดของชาวเทพศิรินทร์ ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ในการนำพระนามของพระองค์มาเป็นชื่อของสถานศึกษา โดยวันที่ เก้า กันยายนของทุกๆปี อันเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระองค์ ได้เวียนมาบรรจบครบ ทางโรงเรียนเทพศิรินทร์ทุกแคอันประกอบด้วย คณะผู้บริหาร คณะครู นักเรียนเก่า นักเรียนปัจจุบัน และบุคลากรทางการศึกษา ได้จัดพิธีวางพวงมาลา และถวายราชสักการะ ณ พระบรมราชินยานุสาวรีย์ สมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินี เพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ โดยชาวเทพศิรินทร์เรียกวันนี้ว่าวันแม่รำเพย